นี่คือข้าวพันครับพี่น้อง แล้วก็นี่คือข้าวเปิ๊บครับพี่น้อง เป็นอาหารเหนือครับ แซ่บบ่จี้ พยักหน้านี่เป็นจั่งใด
อร่อย
Oh my god.
มันคนภาษาคนละถิ่นนี่เหรอ
<laughs> เอาต้องต้องอู้เหนือปะก็ <laughs> อู้เหนือกันได้ได้ปะ
แซบเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> นี่เขาเอิ้นขันโตกครับพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารของแบบชาวเหนือครับ หากินได้แถวสุโขทัยเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นบ้านแบบโฮมสเตย์ เขาจะจัดขันโตกมาให้สำหรับตอนแลงครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นตากินครับ นี่เจ้าของบ้านครับมานั่งเว้าเล่นนำครับพี่น้อง